สบายดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนเบิดของสุบอนจ้ะ มากินข้าวผัดสะตอกับเพวานะจ๊ะข้าวผัดสะตอกุ้งสดข้าวมันเนาะข้าวเช้าผัดกับสะตอกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้า น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะกุ้งสดหมูสามชั้นนะคะแล้วก็มีปลาสลิดทอดนะคะ ส่องสาวลาวพาแซ่บนะคะเอา
สบายดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวกับน้องฝนจะมีผัดสะตอกับทอดปลาจ้ะ
ทอดปลาจะใส่คือสีใส่สะตอคือเก่า
ทอดปลาจ้ะ
โอ้ยมันใหญ่เอ้ย มันใหญ่เป๊ะ
เมื่อไปสิ เนี่ย
จ้ะมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้า มาต้องเห็นหน้าเห็นหนวดคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า เห็นซ้ำนี่กับพ่อมาต้องเห็นหนวดหรอกค่ะซ้ำเนี่ยเนาะ มาจ้ากินเลยจ้า <coughs> ผัดสะตอกุ้งสดหมูสามชั้นจ้า สวัสดีพี่น้องวัดสุบุทุกคนวัดสงสุบอนนะคะมันในส่งสาวเราพาแสบเด้อจ้ะพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาแสบเพื่อเก่าจ้ะ ลุยจ้ะ อร่อยจ้ะ อร่อยมากจ้ะ จ้ะบองเพิ่น แซ่บคือยำปากแกะแกะอ่ะ บอกหมูมันดังคือบ่กินเราจะบ่กิน เนี่ยมันแข็ง โมเพชรได้พี่น้องไม่ว่าเห็ดเพื่อนของคนนำ มันก็ตอแก้จัด มันเรียกว่าขม มัน เนี่ยตัวทั้ง เสืองสางเลยพี่น้องเด้อมันตัวทั้งแต่ เราเขาอยาก มันแก่
แล้วเรารับได้ไหม
เอามาแล้วก็เอานะหนูจะได้ นี่หน่อยก็ไม่หน่อย
หลังไป
มาพี่น้องมา จวดจ้า
มันก็ไม่อยู่ตัวเดียว
เอามาเปิดอันนี้ไว้ เปิดให้กินมันออก สูตรเพว่าใส่กะเพราน้ำพี่น้องจ๋าหน่อยนึง มันรับกินเลย รับกินสตอ อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บ ว่าใส่อ่ำทอด กากหมูใส่น้ำจ้ะ แบบหมูสามสันที่นั่นน่ะ กรอบเลยพี่น้องมาด้วยหนาแซ่บ ลองเห็ดผมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสองสาวลาวพากินมากินสองสาวลาวพาแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ปลาสลิดไงพี่น้องจ๋า กิโลละ80 บาทบ่คู่กัน แม่ติ๋วอยากอยู่ แล้วแต่มันมีก็เฮ็ดแดดเดียวส่งให้อยู่ ตักหลายๆหมูน่ะ น้ำบ่เผ็ดกินด้วย กำหมูมันบ่แข็ง
จานก็บ่แข็ง
อ๋อกินหมูน้ำจังมันแข็ง
อันนี้แค่กรอบตัวแบบบ่ค่อยแข็ง ยำได้
ปาก ปาก เป็น
มีน้ำละ
แต่พี่น้องเอ้ย นี่ข้าวสวย เสียบนะฮะ ต่อ ต่อพี่น้องจ้า สะตอนะจ๊ะ นะจ๊ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย เนี่ยเฮ็ดแซ่บเนาะ มันก็แซ่บตั๊ว มีไผย่องก็ย่องเจ้าของ ที่แล้วนั่นมันหัวมันบ่ ครับ สะตอมันแก่จัดเนาะ มาแต่ผัดสะตอ
ปีกไก่ไม่กินนี่ ซื้อมา
แข็ง
มันแข็งได้กินได้
แต่ว่าก็ทอดเก่านี่
แข็งก็ยังใหม่ ที่ว่าว่าไป
พอเถอะ ถ่ายคลิปอยู่
ที่ว่าว่าเฮ็ดว่าเลยไปก็มีแม่นนะ
โอ้ย จะมันใส่หลายเกลือก็ได้ โอ้ เอานั่งลง
เรื่องพูดข้าวต้มมันเย็น
เอา มีจานเย็นโพดอุ่นใหม่อีก สุดยอด ตักเอาคนเลยกินเถอะ จะสินั่งว่ามันเผ็ดแห้งเลยเตี๋ย หากินนะจีหากินนะจีฝน แล้วเอาหมูมากาไก่อ่อนใจกุ้งก็เอาไปกิน
ก็จะ
ของกินเอามาไว้อันนี้ก็ไปให้บ้าง
มันได้ข้างบน นี่ข้างบนวางว่างโทรศัพท์
แต่คลิปมันสิยาวนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่สาวลาวพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่ใหม่ที่เขามาติดตามนะคะ ขอบคุณที่เก่าที่แวะเวียนมาเมื่อคลิปให้ส่อง สาวลาวเพื่อว่า สาวลาวพาแซ่บตลอดนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
เอาบัตรดีจ้ะบ๊ายบาย